ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน EP ที่ 9 นะครับ จะเป็นเรื่อง PNR แล้วก็ CNR นะครับ หรือว่าเรื่อง วิธีเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นกับการจัดหมู่นะครับ มี 2 เรื่องนะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ถ้านักเรียนจะใช้ PNR นะครับ หรือว่าการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นเนี่ย นะครับ สูตรของเราก็คือ PNR เท่ากับ n ลบ n fact ส่วน n ลบ r fact นะครับ ส่วนถ้าเป็นสูตร C ก็คือ CNR เท่ากับ n fact ส่วน n ลบ r fact คูณ r fact นะครับ มี 2 สูตรนะครับ เราจำง่ายๆนะครับ ใช้สูตร P ก็ต่อเมื่อ มีการเรียงนะครับ อันนี้ก็คือไม่เรียงนะครับ ก็คือสุ่มมาแล้วเรียงไหม ถ้าไม่เรียงนะครับ ก็คือใช้สูตร C ถ้ามีการเรียงเกิดขึ้นก็คือใช้สูตร P นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองอ่านโจทย์ดูนะครับ ดูตัวอย่างอีกสักนิดนึงนะครับ เขาบอกว่ามีหนังสือคณิตศาสตร์ต่างกัน 2 เล่ม นะครับ หนังสือภาษาไทยต่างกัน 3 เล่ม หนังสือภาษาอังกฤษต่างกัน 4 เล่ม ถ้าต้องการนำหนังสือทั้งหมดมาวางเรียงนะครับ เราสังเกตดูคำว่า วางเรียงนะครับ ในชั้นหนังสือจะทำได้ทั้งหมดกี่วิธี นะครับ อันนี้เขาบอกว่านำมาวางเรียงนะครับ เขาไม่ได้บอกว่า เรียงกี่เล่มนะครับ ความหมายก็คือมีหนังสืออยู่กี่เล่มก็ตามนะครับ เขาจะวางเรียงกันทั้งหมดเลย n เท่ากับสิ่งของทั้งหมดก็คือ2บวก3บวก4นะครับ รวมกันเลยเป็น 9 นะครับ การนำมาเรียง อันนี้เขาไม่ได้กำหนดมาว่าเรียงกี่เล่มก็คือเรียงทั้งหมดเลย จริงๆแล้ววิธีนี้ใช้สูตรปกติได้นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้สูตรนะครับ ก็คือสูตร P เพราะว่ามันมีการนำมาเรียง นะครับ จากสูตร P PNR ของเรานะครับ N คือ 9 R คือ 9 นะครับ ก็คือ9 fact ส่วน9ลบ9 fact นะครับ ก็จะเป็น9 fact ส่วนด้วย9ลบ9เหลือ0นะครับ0 fact มีค่าเท่ากับ1นะครับ0 fact มีค่าเท่ากับ1แสดงว่าคำตอบของเราก็คือ9 fact นั่นแหละ นะครับ ตอบเป็น9 fact หรือเราคิดเลขเลยเป็น9คูณ8คูณ7คูณ6ไปเรื่อยๆจนถึง1นะครับ อันนี้ก็คือใช้สูตรนี้ก็ได้หรือว่าการเรียงเส้นตรงปกติ นะครับ ที่เราเรียนก็ได้ก็คือมี 9 ขั้นตอน นะครับ ข้อ2เนี่ยนะครับจะเป็นการ ฝึกใช้สูตรนะครับ PNR นะครับ แล้วก็ CNR นะครับ อันนี้ให้นักเรียนไปลองทำนะครับ ให้เวลานะครับ ลองทำเองนะ ตามสูตรนะครับ แทนไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะครูยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะครับ เช่นข้อนี้นะครับ P 8 4นะครับ N คือ 8 R คือ 4 นะครับ ก็จะเป็น 8 fac ส่วน8ลบ4 fac เท่ากับ8 fac ส่วน8ลบ4เหลือ4 fac นะครับ จากนั้นเราก็คิดเลขปกติเลยนะครับ จาก 8 เนี่ยถอยไปตัดกันกับ 4 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 แล้วก็คูณ 4 แล้วเราหยุดไว้นะครับ จบที่ 4 นะครับ จากนั้น4 fac นะครับ แล้วตัดกันนะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับ มันจะเป็น 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 นะครับ แล้วเราก็คิดเลขนะครับ เท่ากับ 1,608 นะครับ 80 นะครับ โอเค นี่แหละ เราก็คิดประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นสูตร C ก็ใช้สูตร C นะครับ โอเค ที่เหลือนักเรียนทำเองนะครับ ลองทำนะครับอ่ะต่อไปครูมาดูที่ข้อที่ 3 นะครับ ข้อนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้สูตร P หรือสูตร C หรือไม่นะครับ แต่ครูจะดูก่อนนะครับอ่ะต้องการสร้างจำนวน 3 หลักจากเลขโดด 1 2 3 4 4 ตัวนี้นะครับ โดยเลขโดดจะต้องไม่ซ้ำกันนะครับ จะทำได้ทั้งหมดกี่จำนวน อันนี้จริงๆไม่ต้องใช้สูตรนะครับ ข้อนี้นะครับ ตัวเลขไม่ซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวครูคิดให้ดู 2 วิธีนะครับ ถ้าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมองเป็น 3 ขั้นตอนแบบนี้หรือว่า 3 หลักนะครับ หลักที่ 1 หลักร้อยเนี่ยเราเลือกได้ 4 วิธี ถัดมาเลือกได้ 3 ถัดมาเลือกได้ 2 นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นวิธีทำเราก็จะเขียนเป็น 3 ขั้นตอนนะครับ อันนี้จำได้นะที่เป็นหลักหน่วยหลัก 10 หลักร้อยอะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีแบบเดิมนะครับ ก็จะได้4คูณ3คูณ2นะครับ แล้วก็ตอนตอบก็จะได้4คูณ3คูณ2เท่ากับ 24 นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้สูตรยังไงนะครับ อันนี้เขาบอกว่าต้องการสร้างจำนวนแค่ 3จำนวนนะครับ ก็คือเขาเลือกมานะครับ แล้วมาวางเป็นตำแหน่งหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยสลับกันไปมา อันนี้เรียกว่าเป็นการเรียงนะครับ ก็คือใช้สูตร PNR นะครับ ส่วน 3 เนี่ยคือ R เพราะว่าเราต้องการนำมาเรียงทีละ 3 ตัว นะครับ r เท่ากับ 3 จำนวนทั้งหมดที่โจทย์กำหนดมามีอยู่ 4 n เท่ากับ 4 นะครับ ถ้าเราจะใช้สูตร p ก็คือเป็น p 4 3 n อยู่ข้างหน้า r อยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้คือ n อันนี้คือ r นะครับ จากนั้นก็แทนตามสูตรเลยเป็น4 fac ส่วนด้วย4ลบ3 fac นะครับ ข้างบน4 fac เหมือนเดิมติดไว้ก่อนนะครับ ข้างล่าง4ลบ3เหลือ1 fac 1 fac ก็มีค่าเท่ากับ 1 แสดงว่าคำตอบเราก็คือ ที่เราต้องคิดก็คือเราต้องแยก4 fac ออกมาเป็น4คูณ3คูณ2คูณ1คำตอบก็จะได้เท่ากับ24นะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาสรุปนะครับ สามารถสร้างจำนวนได้ทั้งหมด 24 จำนวนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้สูตรหรือว่าคิดแบบปกติก็คิดได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปไปดูตัวอย่างนะครับ เรามาฝึกแยกกันนะครับ ว่าข้อไหนใช้ P ข้อไหนใช้ C นะครับ แล้วก็แทนสูตรแล้วก็หาคำตอบได้เลยนะครับ เหมือนข้อนี้เรามาดูข้อที่ 4 นะครับ รถประจำทางแห่งหนึ่งเนี่ยมีเก้าอี้อยู่ 5 ตัวนะครับ วางเป็นแถวยาวนะครับ มีคนอยู่ 9 คน บางคนอ่านแค่นี้เนี่ยนะครับ มองออกแล้วนะครับ มีเก้าอี้อยู่ 5 ตัววางเป็นแถวเรียงกัน อันนี้ใช้สูตร P แน่นอนนะครับ PNR เพราะว่าวางเป็นแถวเรียงกันนะครับ เป็นแถวยาว แล้วมีคนอยู่ตั้ง 9 คน จงหาจำนวนวิธีนั่งเก้าอี้นะครับ แต่ละตัวจะต้องมีคนนั่ง 1 คน <laughs> แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เก้าอี้ 1 ตัวนั่งได้แค่ 1 คนนะครับดังนั้นเราดูนะครับ ข้อนี้ถ้าครูจะคิดเลยเนี่ยนะครับ มีเก้าอี้อยู่ 5 ตัวแต่มีคน 9 คนนะครับ n จะมากกว่า r หรือเท่ากับ r นะครับ ดังนั้นคนเนี่ยทั้งหมดคือ 9 เราจะเลือกคนจาก 9 คนเนี่ยมานั่งเก้าอี้ทีละ 5 คน เพราะว่ามีเก้าอี้อยู่ 5 ตัวนะครับ r จะเท่ากับ 5 ดังนั้นสูตรที่เราใช้ก็คือสูตร PNR นะครับ n คือ 9 r คือ 5 ขอโทษนะครับ เท่ากับ9 fac ส่วน9ลบ5 fac จากนั้นคิดเลขต่อ9 fac เท่ากับ9ลบ5เหลือ4 fac นะครับ จากนั้นคิดเลขนะครับ 9 ถอยไปเรื่อยๆจนถึง 4 มันก็จะเป็น 9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4 fac นะครับ ส่วนด้วย4 fac ข้างล่างนะครับ แล้วตัด4 fac เป็น 1 นะครับ เลขที่เราเหลืออยู่นะครับ เราจับคูณกันนะครับ ก็จะเป็น9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5นะครับ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 1 5 1 2 0 นะครับ 15,120 นะครับ อันนี้ตอบเลยนะครับ โอเคนะ อ่ะ ไปดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ที่สำคัญนักเรียนต้องฝึกอ่านโจทย์นะครับ แล้วก็ ดูว่าใช้สูตร P หรือสูตร C ต้องแยกให้ได้นะครับ นำรูปที่แตกต่างกัน 5 รูปมาจัดแสดงเนี่ยเรียงกันเห็นไหมครับ มีคำว่าเรียง เป็นเส้นตรงนะครับ จะมีวิธีทำได้ทั้งหมดเนี่ยกี่วิธี นะครับ ดังนั้นเราดูนะ เขาบอกว่ามีรูปอยู่ 5 รูปนำมาเรียงต่อกันเป็นแถว เขาไม่ได้บอกว่าเรียงแค่ 3 รูป หรือเรียงแค่ 4 รูป ข้อนี้แสดงว่า n เนี่ยคือจำนวนสิ่งของทั้งหมดของเราก็คือ 5 โจทย์เขาไม่ได้กำหนดมาว่าเรียงกี่รูป ก็คือเราก็ตอบไปเลยว่าเรียงทั้งหมด นะครับ ก็คือเรียง 5 รูปไปเลย นะครับ จากนั้นสูตรที่เราใช้ถ้ามีคำว่าเรียงแบบนี้ก็คือการนำไปเรียง สูตรที่เราใช้ก็คือ P N R นะครับ ก็คือมี 5 เลือก 5 เลย ก็จะได้ 5 แฟกส่วน 5 ลบ 5 แฟกนะครับ เท่ากับ 5 แฟกส่วน 0 แฟก 0 แฟกมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ เท่ากับ 5 คูณ เราก็คิดเลยนะครับ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 นะครับ ทำได้ทั้งหมด 120 วิธีนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ P หรือ C นะครับ เราแยกให้ออกแค่นี้นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 จงหา จำนวนวิธีเลือกตัวแทนนักเรียนเนี่ย5คน เขาต้องการตัวแทนนักเรียน 5 คน จากกลุ่ม ของนักเรียนซึ่งมีอยู่ 8 คน นะครับ มองง่ายๆเลยต้องการเลือกมา 5 ซึ่งทั้งหมดนะมีอยู่ 8 เขาไม่ได้บอกว่าเลือกไปทำอะไร แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเลือกมายืนเข้าแถวหรือเรียง นะครับ แสดงว่าอันนี้เขาแค่สุ่มมานะครับ แสดงว่าn เราก็จะเป็น ทั้งหมดคือ 8 สุ่มมาทีละ 5 คน สุ่มสลับไปมาเนี่ยครับ 5 คน นะครับ แสดงว่าสูตรที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ ก็คือสูตร CNR นะครับ เพราะว่าแค่สุ่มมา ไม่ได้บอกว่าให้มายืนเข้าแถวสลับตำแหน่งอะไรเงี้ยไม่มี นะครับ แสดงว่าดังนั้น n คือ 8 r คือ 5 ขอโทษนะครับ เท่ากับ 8 แฟกส่วนอันนี้เราต้องใช้สูตร C นะครับจำให้ได้ก็คือ n fact คือ 8 fact ส่วน n ลบ r ก็คือ 8 ลบ 5 fact คูณ r fact นะครับ จากสูตรนะครับ สูตร R ก็คือตรงนี้นะครับ n fact ส่วน n ลบ r fact คูณ r fact นะครับ สูตร CNR นะครับ ต่อไปเรามาคิดเลขนะครับ ข้างบนคือ8 fact ส่วนข้างล่าง8ลบ5เนี่ยเหลือ3 fact คูณกับ5 fact นะครับ8ตัวนี้เราจะถอยไปตัดกับเลขที่ใกล้เคียงกับ8ที่สุดก็คือ5ตัวนี้ นะครับ ดังนั้น8เราแยกมาถึงแค่5 fact ก็หยุดไว้ เป็น8คูณ7คูณ6คูณ5 fact ส่วนด้วย3 fact นี้แยกออกมา3คูณ2คูณ1คูณ5 fact จากนั้น5 fact ตัดกัน3 3ตัด6นะครับ เหลือ2นะครับ อันนี้แล้วก็2ตัด8เหลือ4นะครับ ก็จะเหลือ นะเราก็มันก็จะเหลือแค่4คูณ7คูณ2นะครับ แล้วคูณเลข56นะครับ วิธี อันนี้ตอบเลยนะครับ ได้คำตอบแล้ว โอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เรื่อง PNR หรือ CNR ให้นักเรียนดูว่านะครับ ใช้สูตร P หรือสูตร C นะครับ ที่สำคัญในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครูก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับ ถึงข้อที่6นะครับ ฝากทำการบ้านนิดนึงนะครับ ที่ครูข้ามมานะครับ หน้า 21 นะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 นะครับ แล้วก็หน้า 22 นะครับ แล้วก็หน้า 23 อันนี้ให้ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวถ้าครูมีเวลาเดี๋ยวครูจะมาเฉลยยังไม่ต้องส่งนะครับ ลองทำนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวครูจะมาสอนแบบฝึกหัดพวกนี้ต่อนะครับ ที่เหลือก็จะมีแค่แบบฝึกหัดเรื่อง PNR แล้วก็ CNR แล้วนะครับ แต่มันอาจจะดูยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้ก็ คัด ที่เหลือก็จะมีแค่แบบฝึกหัดที่เป็น PNR แล้วก็ CNR แล้วนะครับ ก็จะจบในเรื่องกลางภาคนะครับ เราสอบถึงเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครูก็ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวครูจะมาไล่เฉลยแบบฝึกหัด ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่นักเรียนจะต้องไปฝึกทำก็คือ หน้า 21 22 แล้วก็ 23 อันนี้ให้ลองทำเองนะครับ เป็นเหมือนที่ครูสอนมาแล้วแหละนะครับ อยู่ในคลิปก่อนๆนะครับ ไปลองไล่ดูนะครับ โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ